กลางป่าลึกที่หมอกเช้าเคยลูบไล้ข้าโอ๊กโบราณผู้ผ่านกาลเวลานับพันฤดู ยืนอยู่อย่างสงบมองมนุษย์ผู้ยังคงเร่งเดิน ต่างถือโคมไฟแห่งปัญญาในมือแต่กลับส่องไปไกลโพ้นจนลืมแสงที่อยู่ในใจตน ข้าได้เห็นพวกเจ้ามาตั้งแต่แรกเริ่ม บางคนมองฟ้าหวังจะพบคำตอบ บางคนมองดินหวังจะเจอรากเหง้าแห่งชีวิต แต่มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าหันกลับมามองในใจตนเอง ในที่นั้นในความเงียบที่ลึกยิ่งกว่าป่าทั้งปวง ความจริงแท้ได้รออยู่เสมอ จงรู้จักตนเองคำของโสกราตีสผู้ทรงปัญญายังคงดังก้องในลมที่พัดผ่านกิ่งข้าทุกฤดู แต่มนุษย์ทั้งหลายกลับเข้าใจเพียงครึ่ง เจ้ามักคิดว่ารู้จักตนเอง ว่าหมายถึงการจำแนกแยกแยะตนแต่แท้จริงแล้วมันคือการเห็น เห็นโดยไม่ตีความรู้โดยไม่ต้องผ่านตรรกะเข้าใจโดยไม่ต้องคิด ในยามรุ่งสางที่หมอกยังปกคลุมข้าเฝ้ามองหยาดน้ำค้างก่อใบแต่ละหยด คือจิตของมนุษย์บริสุทธิ์ในคราแรกเริ่มแต่มัวหมองเมื่อสะสมฝุ่นแห่งความคิด เจ้าเรียกฝุ่นนั้นว่าความรู้เจ้าเรียกมันว่าเหตุผล แต่แท้จริงบางครั้งมันคือม่านบางๆที่บดบังการเห็นสิ่งที่เป็นจริง มนุษย์ช่างแปลกเจ้ามีสมองที่คมเฉียบยิ่งกว่าสัตว์ใดๆ แต่กลับมักใช้มันเฉือดเฉือนหัวใจตนเอง เจ้ารู้จักการพิสูจน์แต่ลืมรู้จักความรู้สึกที่แท้จริง เจ้ารู้จักเหตุผลแต่หลงลืมความเงียบที่รับรู้โดยตรง เจ้ากล่าวว่านั่นคือการหยั่งรู้แต่เจ้าก็ไม่เชื่อมันเต็มหัวใจ ข้าบอกเจ้าในฐานะผู้ยืนยาวมานานกว่าอารยธรรม ทั้งปวงว่าสรรพสิ่งมีทางรู้ได้สามทาง ผ่านการเห็นและสัมผัสผ่านการคิดและสรุปและสุดท้ายคือผ่านการหยั่งรู้โดยตรง ทางที่สามนี่แหละคือรากแก่นของปัญญาเป็นรากที่ลึกจนแม้พายุแห่งความคิดก็ไม่อาจสั่นคลอน มันไม่ต้องการคำอธิบายเหมือนรากของข้าที่ไม่ต้องโผล่เหนือดินเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของมัน ในยามที่ข้าอาบแสงจันทร์ข้าได้ยินเสียงกระซิบของใจมนุษย์ว่า ฉันเป็นใคร ฉันคืออะไร ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเป็นฉันเมื่อใด คำถามเหล่านี้ลอยวนในอากาศมาหลายสิบหลายร้อยศตวรรษแต่น้อยคนที่เข้าใจว่าคำตอบไม่เคยอยู่ในคำพูด มันอยู่ในการหยุดถามและฟัง ฟังเสียงที่ดำรงอยู่ลึกข้างในของการมีอยู่ของสรรพสิ่งทั้งหลาย ข้าเคยเห็นปราชญ์ผู้หนึ่งเดินมาพิงรากของข้า เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงหลับตา แล้วถอนหายใจน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนดิน ข้ารู้ว่าเขาได้เห็นแล้ว เห็นตนเองในดินในน้ำ ในลมหายใจและในทุกสิ่งที่เขาเคยจำแนกแยกออกจากกัน มนุษย์มักกลัวการว่างเปล่า เพราะคิดว่าไม่มีอะไร คือความสูญสิ้น แต่แท้จริงแล้วความว่างนั้นคือกระจกที่สะท้อนตัวจริงของเจ้า ความว่างมิได้ไร้แก่นแท้แต่มันคือเนื้อแท้ของสรรพสิ่งเหมือนช่องว่างระหว่างกิ่งไม้ที่ทำให้แสงลอดผ่าน และเหมือนความเงียบที่ทำให้เสียงมีความหมาย เจ้ามักมองตัวตนว่าเป็นสิ่งตายตัว แต่แท้จริงแล้วฉันของเจ้าเป็นเพียงการเคลื่อนไหวต่อเนื่องคล้ายสายลมที่ไม่มีรูปร่างของมันเอง ตัวตนเปลี่ยนไปในทุกการรับรู้เจ้าโกรธเจ้าเศร้าเจ้ามีความสุข ในแต่ละขณะฉันใหม่ก็เกิดและดับไปพร้อมกัน การรู้จักตนเองจึงไม่ใช่การหาความคงที่ แต่คือการยอมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มใจ เหล่ามนุษย์ผู้มีปัญญาเจ้ามิใช่เพียงกายที่หายใจแต่คือจิตที่รับรู้ว่ากำลังหายใจจิตนั้นต่างหากคือประตูสู่ความรู้ตน เมื่อเจ้ามองเข้าไปข้างในเจ้าจะเห็นวงกลมแห่งตัวตนซ้อนกันอยู่มากมายตัวตนเจ้าที่รักตนเอง ตัวตนเจ้าที่ตระหนักรู้จักตนเองตัวตนเจ้าที่รับรู้ในคุณค่าแห่งตน ตัวตนเจ้าที่มีแรงขับภายในจูงใจตนรวมทั้งตัวตนของเจ้าที่รู้จักควบคุมและวางตนให้เหมาะสม ตัวตนเหล่านี้คือรากแห่งชีวิตเจ้า รากแห่งตระหนักรู้จักตน รากแรกที่สัมผัสดินเจ้าต้องกล้ามองเห็นทั้งความดีความไม่ดีความครบถ้วน และความบกพร่องในตนไม่หลบตาจากเงาของตนเอง เมื่อเจ้ารู้ว่าเงามีอยู่เงาก็ไม่อาจควบคุมเจ้าได้อีก รากแห่งการรับรู้ในคุณค่าแห่งตน รับรู้ว่ามีตนจึงมีดอกไม้ที่ผลิบาน จงยอมรับมิใช่เห็นเพียงความงามภายนอกแต่คือความงามแห่งจิตใจที่สมดุล คือศิลปะแห่งการดำรงชีวิตอยู่รู้คุณค่าของการเป็นมนุษย์ผู้ไม่สมบูรณ์แบบ รากแห่งการรักตนเองคือรากที่แสวงหาและเป็นไปเพื่อกิ่งก้านร่มเงา รักตนเองไม่ใช่เพราะตนสมบูรณ์แต่เพราะเข้าใจความไม่สมบูรณ์ของตน การรักตนเองคือการให้อภัยแก่ตนในทุกการล้ม และกล้าที่จะเริ่มต้นอีกครั้งด้วยใจอ่อนโยน รากแห่งการจูงใจตนคือรากที่รู้ว่าตนต้องการแสงและผลิใบอ่อนหล่อเลี้ยงใบเขียวเพื่อรับแสงตลอดกลางวัน เมื่อเจ้ารู้ว่าตนมีคุณค่าเจ้าจะมีแรงขับจากภายในแรงนั้นไม่ใช่ความทะยานอยาก แต่คือพลังแห่งความหมายการกระทำที่มาจากความเข้าใจตนเองย่อมเปี่ยม ด้วยพลังที่ยั่งยืนกว่าแรงผลักจากภายนอก รากแห่งการควบคุมตนคือรากที่ยึดดินยึดพื้นให้แน่นหนาลำตนตั้งตรงหรือเอ็นเอียงแต่ไม่ล้ม พร้อมรับสายลมอ่อนหรือพายุกล้า รากที่ค้ำจุนประคองตนคือปัญญาที่ช่วยให้เจ้ารู้จังหวะของชีวิต รู้เมื่อใดควรผลิบานและเมื่อใดควรหยุดพัก คือศิลปะของการรักษาสมดุลระหว่างธรรมและเป็น เมื่อรากแห่งตนหยั่งลงลึกต้นไม้แห่งการรู้จักตนเองก็จะมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ ไม่แห้งเหี่ยวเพราะการเปรียบเทียบแต่ยืนอยู่ได้ด้วยร่มเงาแห่งปัญญา ข้าพูดในฐานะต้นไม้ที่รู้จักตนเองข้าไม่ต้องเป็นสนหรือเมเปิล ข้าไม่ต้องงามดังดอกไม้ข้าเพียงเป็นโอ๊กโบราณอย่างที่ข้าเป็น เพราะความเข้าใจในตนเองนี้เองข้าสงบแม้ในพายุและมั่นคงแม้ในความเปลี่ยนแปลง มนุษย์ผู้แสวงหาความจริงจงอย่ามองไปข้างนอกจนลืมข้างในอย่ามัวตามหาคำตอบจนลืมฟังคำถามในใจตนเอง เพราะความจริงมิได้อยู่ในตำราแต่ซ่อนอยู่ในความเงียบของการระลึกรู้ เมื่อเจ้ามองเข้าไปอย่างแท้จริงเจ้าจะพบว่าฉันมิได้แยกจากโลกโลกมิได้อยู่ภายนอกแต่สั่นไหวอยู่ในใจเจ้าเอง รู้จักตนเองจึงไม่ใช่เพียงความรู้แต่คือการกลับบ้านกลับสู่หัวใจที่สงบพอจะมองเห็นความเป็นจริง เมื่อเจ้ารู้จักตนเองเจ้าจะไม่ต้องแสวงหาความศักดิ์สิทธิ์ใดภายนอกเพราะศักดิ์และสิทธิที่สุดได้อยู่ในจิตและใจที่รู้ตัวของเจ้าแล้ว ข้าคือโอ๊กโบราณยืนอยู่ณกลางพงไพรมองโลกที่ยังหมุนวนด้วยความมอมใหม่แห่งความรู้ ข้ารู้ดีว่าวันหนึ่งข้าก็จะย่อมจากไปแต่ข้าก็ไม่เศร้าเพราะข้าได้รู้แล้วว่าการรู้จักตนเองคือการยอมให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ และหากเจ้ามานั่งใต้เงาข้าในยามเย็นเงี่ยหูฟังเสียงใบไม้ไหว เจ้าจะได้ยินถ้อยคำโบราณที่ข้ากระซิบไว้ในสายลม ผู้ที่รู้จักโลกอาจมีปัญญาแต่ผู้ที่รู้จักตนเองคือผู้ที่กลับคืนสู่ความเป็นจริงอันบริสุทธิ์ ราวกับต้นไม้ที่หยั่งรากถึงใจแห่งผืนดินและโอบรับฟ้าไว้โดยไม่ต้องเอื้อมมือ